ทักทายสำบายดียามมื้อเช้าเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเฮามาโดยตลอดเนาะ มื้อนี้เฮาก็มานั่งอยู่ป่า <laughs> มาเฝ้าข้าว ข้าวเขาเจ้าหยอดเมื่อวานนี้ มาเฝ้าย้านไก่ลงไปกิน เนี่ย สุดเหล่งเลยนะ มานั่งอยู่ป่า ป่าแถวนี้ก็ ตะกี้ก็ป่าเห็ดทั้งนั้นเด้นี่ เห็ดออกแล้วบัดยามเห็ดเนาะก็ยุงก็หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มานั่งเล่นซื่อๆก็เลยคิดอยากเว้า อัน จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อ ช่องเรายังเป็นช่องน้อยๆ ยังบ่ได้ ยังบ่ทันอั่นมีคนติดตามหลายแล้วก็ถ่ายแบบชีวิตประจำวันหั้นล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เลาะเล่นกินเที่ยว หาอยู่หากินเล็กๆน้อยๆ คลิปเราสิถ่ายคลิปสั้นๆนะพี่น้อง เพราะว่าก็คือตอนต้นที่เราบอกไปนั่นแหละ เน็ตมันบ่แรง เราอยากถ่ายโดนๆอยู่ เราอยากถ่ายสิบซาวนาทีพู้น แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้นี่ซะ เพื่อไปโหลดก็เพื่อสิโหลดได้ ก็สิบกว่านาทีขึ้นไปนี่ ใช้เวลาในการโหลดน่ะ ประมาณสามมื้อพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เน็ตเราก็บ่พอบัดนี้ ถ้าเกิดว่าเราเติมเข้าไปนี่สิบพันกีบนี่เรียบร้อย กินไปเลยภายในคลิปเดียวนะ มันเลยบ่คุ้ม ตอนนี้ก็เงินเบิดแล้ว <laughs> บ่มี บ่มีเงินค่าเน็ตแล้ว คลิปนี้ก็สิบอกไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าบ่ได้โหลดลงไปก็แสดงว่าเน็ตเราเบิด บ่มีเงินเติม <laughs> เรื่องของเรื่องเนาะ ฝากติดตามนำแหน่เด้อ ฝากเพื่อนๆฝากติดตามนำแหน่ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ ติชมกันเข้ามาได้หั้นนะ เดี๋ยวไปซะก่อน เอาไว้ส่ำนี้เข้ามาทักทายสบายดียามมื้อเช้าซื่อๆเนาะ ถ้ามีเงินจั่งสิได้โหลดคลิปลงไปเด้อ บัดนี้ถ่ายไว้หลายอยู่ เดี๋ยวสิโหลดไว้อยู่เนาะ สำบายดี อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน